สไนเปอร์นะวันนี้เจอกับโชกุนเฮ้ยเราเคยเจอเขานี่เราเคยชนะเขามานะนานยัง
7 เดือนได้
7 เดือนก็ไม่นานปีนี้นะเฮ้ยปีที่แล้วปีนี้นะวันนั้นร้อยเท่าไหร่
100 ปอนด์
วันนี้103นะเป็นไงบ้างเมื่อเช้ามา
สบายสบาย
ผ่านเรียบร้อยนะก็ซ้อมอยู่ที่
เกียรติเพชรครับ
กี่วันละซ้อมมา
3 อาทิตย์ครับ
เราประเภทยังไงมวย
ฝีมือครับ
อะไรโชกุนอะ
ฝีมือเหมือนกันครับ
ฝีมือเหมือนกันนะว่าเช้าถ่ายรูปใครยาวกว่าข้างในอะ
เขา
เขายาวกว่านะเราสูงเท่าไหร่
162ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
48ครับ 20ครับ
ชกมารวมๆ
60
60-70น่าจะมีนะ3 ไฟหลังเราชนะหมดไหม
แพ้ครั้งหนึ่งนะ
แพ้ครั้งหนึ่งนะเราเป็นคนจากจังหวัด
ชัยภูมิ
บอกทางบ้านเชียร์หน่อยวันนี้เอา
ฝากพี่น้องชัยภูมิกำลังใจนะครับเมื่อนี้เต็มร้อยแน่นอนครับ
ขอให้โชคดีครับ เพชรโชกุนนะแหมวันนี้เรามาแทนใครไอ้ยอดคลาสสิกนะวันนี้ร้อยเท่าไหร่103 เป็นไงมั่งมาเมื่อกี้
103ครับ สบายสบาย
พอดีเลยนะไปซ้อมอยู่ที่
น้องคนครับ
ก็อยู่กับ Facebook อยู่อะไรพวกนี้นะซ้อมมากี่วันนะ
ก็ซ้อมเรื่อยๆครับมาแทนครับ
แต่ก็เราก็ซ้อมอยู่ที่ตลอดนะน้ำหนักปล่อยๆแล้วเท่าไหร่
49 50
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
16ครับ
ชกมารวมๆเท่าไหร่ได้
50ครับ
3 ไฟหลังเราชนะกี่ไฟ
ชนะ1แพ้2ครับ
เราประเภทยังไงมวย
ฝีมือครับ
แต่อัตไนเปอร์เราเคยเจอไหม
เคยครับ
กี่ครั้งอะ
ครั้งหนึ่งครับ
เป็นไงผลงาน
ก็แพ้มาครับ
วันนี้เอาไหมวันนี้มาแทนแต่ว่าเต็มร้อยแน่นอนเอาคนจากจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
บอกทางบ้านเชียร์หน่อยวันนี้
ก็ฝากเชียร์ด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ขอโชคดีครับโอเคไป